สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว บล็อกกระแทกไร้สายของแบรนด์TANZUนะครับ บล็อกตัวนี้ก็จะเป็นบล็อก 21 โวลต์นะครับ จะมีฟังก์ชัน ให้เลือกใช้นะครับ ก็จะมี เป็นอันนี้จะเป็นระดับความแรงระดับที่1นะครับ ต้องกดให้มันติดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกด ตรงปุ่มแดงนี้แล้วมันก็จะเปลี่ยน เนี่ยอันนี้จะเป็นระดับ2ครับ นี่ระดับ1เสียงก็จะต่างกันนะครับตัวนี้จะแรง ตอนนี้จะเป็นการหมุนเข้าปกตินะครับ จะปรับโหมดไอ้แรงเบาตัวนี้ได้นะครับ ระดับ1กับระดับ2แล้วถ้าเกิด เราจะ ขันน็อต บล็อกล้อออกนะครับ อันนี้นะครับ ขันบล็อกล้อออกนะครับ มันจะมี2โหมดเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นจังหวะ นี่ถ้าเกิดไฟติดตรงนี้คือจะ ตัวสว่านจะตัดเองนะครับ จะเป็นคลายแบบ เป็นจังหวะ แล้วก็หยุดนะครับ แล้วถ้าเกิดเรากดให้สีเขียวนี้มันหายไปนะครับ มันก็จะเป็นการลากยาวครับ บล็อกกระแทกตัวนี้นะครับ ผมก็ได้มาในราคา ประมาณพันต้นๆครับ ซื้อมาได้สักพักแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้มาถ่ายรีวิว ตัวนี้ผมได้ลองไปขันไอ้น็อตล้อรถมาแล้วทั้งล้อรถกระบะ แล้วก็รถเก๋งนะครับ เป็นรถยาริสแล้วก็รถกระบะไททันนะครับ4ประตู ก็ขันออกได้ทั้งล้อหน้าล้อหลังครับ ก็รถกระบะก็จะเป็นผมเคยเอาไปเปลี่ยนยางนะครับ ก็จะถอดค่อนข้างยากหน่อยนิดนึงนะครับเพราะเขาใช้บล็อกลมยิงมานะครับ แต่ก็สามารถถอดได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ บล็อกกระแทกตัวนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้หลากหลาย รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ใส่บล็อก เพื่อเอาไปถอดล้อรถนะครับ แล้วก็ ใส่ ตัวแปลงนะครับ ใส่ตัวแปลงนะครับ เพื่อใส่ดอกสว่าน ได้นะครับ ในชุดนี้เขาจะมีดอกสว่านมาให้อยู่3ตัวครับ ตัวนี้นะครับ ดอกสว่าน3ตัว จะเป็นหัวแบบสุบเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นดอกเจาะอเนกประสงค์นะครับ เจาะไม้เจาะเหล็ก เจาะพลาสติกได้ครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำเอาไปเจาะเหล็กนะครับ เอาไปเจาะปูนเจาะไม้อย่างเงี้ยพอได้ครับดอกนี้ แล้วก็ จะมี หัวไขควงครับ แบบต่างๆมาให้เลือกใช้ครับ แล้วก็จะมี ดอกแบบหัวประแจนะครับไว้ ใช้งานครับตัวนี้จะเป็นชุดที่เขาแถมมาให้ครับ ไว้เปลี่ยนใส่ได้ครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้ออกมา ตัวนี้ครับ สมมุติว่าใส่ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ หัวมันก็จะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะมันเป็นตัวแปลงมันต้องใส่ไอตัว แกนล็อก ตรงรูนี้นะครับ มันจะมีรู นี่ครับ แล้วก็ใส่ไอตัวโอลิงกันไม่ให้ไอตัวแกนมันหลุดนะครับ ตัวนี้ก็จะแน่นแน่นมากครับ แล้วก็ เขาจะมีสาย นะครับไว้ สำหรับ สะพายตัวสว่านนี้นะครับ สำหรับการขึ้นที่สูงนะครับ กันสว่านตก ตรงนี้ก็สามารถไปใส่ไอตัว ตะขอสำหรับเกี่ยวกับเข็มขัดได้นะครับมีที่ให้ใส่ครับ ตัวที่ผมสั่งมานะครับจะเป็นชุดแบต2ก้อนนะครับ แบต2ก้อนก็คือไอตัวนี้นะครับ2ก้อน จะเป็นแบต10เซลล์ สั่งมาเป็นตัว2ก้อนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเอามาก้อนเดียว ก็แรงใช้ได้ครับถ้าเกิดใครอยากได้แรงกว่านี้นะครับ รีดความสามารถของตัวบล็อกกระแทกตัวนี้ออกมาให้ดีที่สุดนะครับก็ ใส่แบตตัว8แอมป์นะครับที่ผมรีวิวกับ สว่านโรตารี่ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเอามาใส่กับตัวนี้นี่ แรงค่อนข้างต่างกัน อยู่ นิดนึงครับ เสียงจะต่างกันครับผมลองเอามาใส่แล้ว ขันน็อตล้อรถออกได้สบายแล้วครับตัวนี้300 นิวตันครับตัวนี้เป็นรุ่นที่ผมซื้อเป็นรุ่นเริ่มต้น300นิวตัน มันจะมีรุ่น300นิวตันที่เป็นตัวสีเขียวด้วยนะครับตัวนี้ ตัวเฟรมมันจะเป็นสีเขียวครับก็ลองไป เลือกใช้กันได้ครับตัวนี้บล็อกกระแทกของแบรนด์นี้จะมีสูงสุด800นิวตันครับ จะตัวใหญ่กว่านี้มากครับลองไปดูกันได้เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ของร้านไว้ด้านใต้วิดีโอนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวชุดของแถมที่แถมมาในชุดของสว่าน ตัวนี้ไว้ให้ดูนะครับ ในทางร้านค้า ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมก็ใช้มาสักแป๊บหนึ่งแล้วครับ ของมันก็อยู่กระจัดกระจายกันครับ ไม่ได้เอามารวมใส่กล่องไว้ ก็เอาตัวที่ใช้งานจริงครับ ใช้งานจริงเก็บไว้ในกล่อง ก็จะมีแค่ ตัวลูกบล็อก3เบอร์นี้ครับ ไว้ขัน น็อตล้อนะครับ ล้อรถ แล้วก็ มีดอกอเนกประสงค์ที่เขาแถมให้นะครับ3ดอก กับหัวไว้ยิง น็อตยิงสกรูใส่กับไม้ครับ ตัวนี้จะเป็นดอกของผมเอง ตัวที่เขาแถมมาจะเป็นตัวนี้ครับมันเล็กผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เป็นน็อตที่เขาแถมให้กับตัวบล็อกกระแทกครับมันค่อนข้างเล็กผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็เลยใช้ตัวนี้แทน แล้วก็อ๋อ มันจะแถมให้4ดอกครับ เมื่อกี้ ผมให้ดูไม่ครบ มีทั้งหมด4ดอก แล้วก็จะมีตัว เหมือนจะเป็นจาระบีครับ ไว้ใส่ตรง ห้องด้านหน้านี้ครับ ของตัวบล็อกกระแทกนะครับ ไว้ใส่ เดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานต่างๆของเจ้าบล็อกกระแทกตัวนี้กันครับ ว่าใช้งานได้ หลายรูปแบบมาก ไปดูกันครับ นี่ก็จะเป็นดอกเจาะไม้นะครับ ทดสอบยิงสกรูครับ ครับเราก็จะมาสรุปท้ายคลิปกันนะครับ สรุปก็คือไอ้บล็อกกระแทกไร้สายตัวนี้นะครับ ก็ สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ อเนกประสงค์ในการเจาะเหล็ก เจาะไม้ เจาะปูน หรือ การใช้ ตามหน้าที่ของมันนะครับ ก็คือถอดล้อรถนะครับ เป็นบล็อกกระแทกนะครับ สว่านตัวนี้ก็ 300 นิวตันนะครับ แต่ว่าแรงก็ค่อนข้างแรงเลยครับ คิดว่าตัวสเปคที่บอกมาน่าจะตรงนะครับ กับ 300 นิวตันที่เขาได้บอกมานะครับ แล้วก็ของแถมที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับ พวกดอกสว่าน พวก บล็อกกระแทกอย่างนี้ พวกลูกบล็อกอย่างนี้นะครับ ก็ หนาดีนะครับ สวยงามใช้ได้ครับตัวนี้ เขาจะแถมมาให้เป็นชุดเลยครับ แต่ว่าผมเอามาแค่3ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ขึ้นรูปให้ดูอีกรอบนะครับ ก็ไปรอซื้อกันได้ช่วง โปรโมชั่นนะครับ ส่วนเรื่องถอดล้อรถนะครับ ก็สามารถถอดได้ครับ แต่ว่า ใช้เวลานิดนึงครับ ถ้าเกิด ไปเจอ รถที่แบบ เขาคันบล็อกลมมาจากร้านนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึง แต่ก็สามารถเอาออกได้ครับ ก็ แบบ รถเก๋งผมนะครับรถยาริสนะครับก็สามารถถอดออกได้สบายเลยครับแต่ว่ารถกระบะก็ต้องใช้เวลาในนิดนึงครับแนะนำให้ใช้เป็นโหมด หยุดกันหัวน็อตตกนะครับตัวนั้น ของตัวบล็อกกระแทกนะครับจะสามารถถอดได้ดีกับล้อรถกระบะครับอย่าไปลากยาวมากครับมันจะพัง แล้วก็ส่วนที่ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะครับก็ ถ้าเกิดจะเอาไปขันสกรูนะครับ ตรงหัวนี่มันค่อนข้างจะสั่นนิดนึงนะครับ ทำให้สกรูน็อต มัน สั่นนะครับตอนเรา จะไปยิงใส่ไม้นะครับ ก็แค่ช่วงแรกนะครับพอมันลงได้นิดหน่อยก็ สบายครับตัวนี้ แล้วก็การเจาะปูนนะครับก็เจาะได้ง่ายนะครับถ้าเกิดใช้กับดอก ที่เขาแถมมาให้นะครับเป็นดอกอเนกประสงค์ต้องใช้ดอกปลายแหลมนะครับอย่าไปใช้ดอกที่มันเป็น สำหรับเจาะปูนนะครับถ้าเกิดจะเจาะปูนจะเป็นจริงๆนะครับถึงต้องใช้นะครับ ดอกตัวนี้นะครับ ต้องใช้ดอกนี้นะครับ เดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายแล้วครับทางออนไลน์ก็มีขายเยอะแยะครับ แล้วก็เจาะเหล็กครับเจาะเหล็กนี้ก็จะเป็นเจาะเหล็ก เจาะไม้ครับก็พอได้ ถือว่าคุ้ม กับราคาที่ซื้อมานะครับบล็อกกระแทกไร้สายแบรนด์นี้นะครับ แนะนำนะครับแนะนำอีกรอบนะครับก็คือเอาไปใช้กับ แบต8แอมป์นะครับตัว20เซลล์ จะทำให้รีดกำลังได้มากขึ้น ครับ ถอดไอ้ล้อรถได้สบายครับตัว8แอมป์ผมเอาไปลองมาแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมจะลองแค่ตัว10เซลล์นี้ให้ดูนะครับ10เซลล์นี้น่าจะ4แอมป์ครับตัวนี้ แบตก้อนหนึ่งก็ใช้ได้นานนะครับ ใช้ได้หลากหลายกับ ตัว อุปกรณ์ของแบรนด์นี้ครับ จะเป็นแบตบล็อกเดียวกับมากิต้าครับสามารถใส่ด้วยกันได้ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มีแบตมากิต้ามาลองใส่ให้ดูนะครับแต่ว่าใส่ได้นะครับแบตมากิต้า ถ้าท่านใดสนใจสว่านตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ถ้าใครสนใจบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับ ลองเข้าไปดูในร้านค้าเขาได้นะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับจากแบรนด์นี้แต่ว่าใช้แล้วติดใจครับถึงซื้อ สินค้าตัวอื่นของแบรนด์นี้มาใช้นะครับ ราคากับวัสดุที่ได้มาฟังก์ชันที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ลองเอาไปเลือกซื้อเลือกใช้กันได้ครับ